สวัสดีครับ วันนี้ซิลล่าพาดูบอล มีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ สรุปเงื่อนไข เกมปิดซีซั่นพรีเมียร์ลีก ทีมไหนแชมป์ทีมไหนจะได้ตั๋วยุโรปทีมไหนตกชั้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม-สองพันยี่สิบสี่ จะรูดม่านปิดฉาก ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ โดยนัดสุดท้ายจะเล่นพร้อมกันทั้งหมด สิบ คู่ เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ก่อนที่จะมีโปรแกรม เอฟ เอ คัพรอบนัดชิงชนะเลิศ ระหว่างแมนซิตี้พบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามเวมบลีย์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ในเกมปิดซีซั่นวันอาทิตย์นี้ มีความสำคัญหลายสนาม ทั้งเรื่องการแย่งแชมป์โควต้าไปบอลยุโรปและตกชั้น โดยแต่ละสถานการณ์มีเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง การแย่งแชมป์เวลานี้การลุ้นแชมป์เหลือแค่แมนซิตี้กับอาร์เซนอลที่วัดกัน โดยหลังจากลงเล่นไป สามสิบเจ็ด นัด เรือใบสีฟ้านำเป็นจ่าฝูง มี แปดสิบแปด คะแนน ส่วนปืนใหญ่อาร์เซนอลมี แปดสิบหก คะแนน เวลานี้แชมป์อยู่ในกำมือของแมนซิตี้ เพราะหากพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮม ก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ สี่ ติดต่อกันทันที โดยไม่ต้องไปสนใจผลของคู่อาร์เซนอลที่จะเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตัน อย่างไรก็ตาม หากแมนซิตี้ทำได้แค่เสมอ แล้วอาร์เซนอลคว้าชัยชนะ แชมป์ก็จะตกเป็นของปืนใหญ่ โดยมี แปดสิบเก้า คะแนนเท่ากัน แต่เวลานี้ทีมของมิเกลอาร์เตต้ามีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าอยู่หนึ่งลูก หรืออีกทางที่อาร์เซนอลจะคว้าแชมป์คือ ต้องชนะแล้วให้แมนซิตี้แพ้ ส่วนกรณีแมนซิตี้เสมอแล้วอาร์เซนอลแพ้ แชมป์ก็จะเป็นทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลา เช่นเดียวกับแมนซิตี้แพ้ แล้วอาร์เซนอลเสมอ หรือกรณีที่ทั้งสองทีมมีผลการแข่งขันออกมาเหมือนกัน แชมป์ก็จะเป็นของเรือใบสีฟ้า สอง โควต้าแชมเปี้ยนลีก เวลานี้โควต้าไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ได้ครบทั้งสี่ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนลงเล่นนัดสุดท้ายคือแมนซิตี้ อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล และแอสตันวิลล่า สาม โควต้ายูโรปาลีกและยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก โควต้าไปเล่นสองถ้วยยุโรปต้องดูผลการแข่งขันของนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ด้วย ถ้าแมนซิตี้คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพโควต้ายูโรปาลีกจะตกเป็นของทีมอันดับ หก พรีเมียร์ลีกและอันดับ เจ็ด ได้ไปเล่นในรายการคอนเฟอเรนซ์ลีก ส่วนในกรณีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พวกเขาจะได้เข้าไปเล่นรายการยูโรปาลีกทันที และทีมอันดับ หก พรีเมียร์ลีกจะหล่นไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีก ขณะที่อันดับ ห้า พรีเมียร์ลีกได้ไปเล่นยูโรปาลีกแน่นอน โดยเวลานี้ทีมที่จับจองอยู่ก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่มีอยู่ หกสิบสาม คะแนน ด้านเชลซีตามมาเป็นอันดับ หก มี หกสิบ คะแนน โดยหากสเปอร์แค่มีแต้มนัดสุดท้าย ในเกมไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ตกชั้นไปแล้ว ก็จะได้ที่ ห้า ส่วนสิงห์บลูนัดสุดท้ายจะเปิดบ้านรับมือบอร์นมัธ ด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็มีหวังไปเล่นถ้วยยุโรป หลังเวลานี้รั้งอันดับ เจ็ด มี ห้าสิบเจ็ด คะแนน ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่ แปด มี ห้าสิบเจ็ด คะแนนเท่ากัน แต่ผลต่างประตูได้เสียเป็นรอง โดยนัดสุดท้ายสาริกาดงจะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด ขณะที่ปีศาจแดงมีคิวออกไปเยือนไบรตัน สี่ ทีมตกชั้น เวลานี้มี สอง ทีมที่ตกชั้นแน่นอนแล้วก็คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับเบิร์นลีย์ ส่วนอีกหนึ่งโควต้าจะเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างลูตันทาวน์และนอตติงแฮมฟอเรสต์ อย่างแล้วก็ตามลูตันทาวน์มีโอกาสตกกลับไปเล่นแชมเปี้ยนชิพสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะรั้งอันดับ สิบแปด มี ยี่สิบหก คะแนน ตามฟอเรสต์ สาม แต้ม แถมผลต่างประตูได้เสียยังเป็นรองถึง สิบสอง ลูก เกมสุดท้ายลูตันทาวน์จะเปิดบ้านพบฟูแล่ม ส่วนฟอเรสต์ไปเยือนเบิร์นลี่ที่ตกชั้นไปแล้ว โดยความหวังเดียวที่ทีมของล็อบเอ็ดเวิร์ดจะรอดตกชั้นก็คือ ต้องเอาชนะเจ้าสัวน้อยเยอะๆ แล้วภาวนาให้เจ้าป่าแพ้เยอะๆ โดยมีผลสวิง สิบสอง ลูกอีกด้วย ซึ่งแทบจะไม่มีโอกาสเลย ห้า ดาวซัลโว เออร์ลิง ฮาลันด์กองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสสูงที่จะคว้าดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกสองสมัยติดต่อกัน หลังยิงไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประตู ก่อนเจอเวสต์แฮมในนัดสุดท้าย ขณะที่โคล พาลเมอร์กองกลางตัวรุกเชลซี ตามมาเป็นอันดับ สอง ที่ ยี่สิบสอง ประตู โดยต้องยิงให้เกิน ห้า ประตูในเกมสุดท้ายกับบอร์นมัธถึงจะมีลุ้นแข่งกับฮาลันด์ด้านอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดรั้งอันดับ สาม ตามมาห่างๆที่ ยี่สิบ ประตู ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลประจำวันที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ